สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ตัวเลขสีแดงลอยเข้ามาเข้าฝันสาวนะครับตัดสินใจชวนแม่สามีลงขันซื้อลอตเตอรี่เฮถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ เมื่อวันที่สามธันวาคมสองห้าห้าแปดนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้รับการเปิดเผยจากนางสาวจุฑารัตน์นะครับ ปันสุวรรณนะครับอายุยี่สิบสามปีอยู่หมู่เจ็ดตำบลเจริญราษฎรอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเปิดเผยว่าก่อนจะถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล หนึ่งธันวาคมสองห้าห้าแปดมีอยู่คืนหนึ่งตนนอนหลับแล้วฝันว่ามีคนมาบอกเลขในฝันเป็นตัวสีแดงลอยมาและย้ำให้ตนซื้อขณะที่จังหวะนั้นในหมู่บ้านของตนมีงานศพ และในงานมีคนมาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงได้ชวนนางฟองนวล แปงคำเลืองครับอายุห้าสิบหกปีอยู่หมู่แปดตำบลเจริญราษฎร ซึ่งเป็นแม่ของสามี ซื้อร่วมกันคนละครึ่งใบนะครับจ่ายคนละสี่สิบบาท หมายเลขเก้าหนึ่งห้าสามห้าศูนย์งวดที่สี่สิบเจ็ดชุดที่สี่สิบเก้าประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าห้าแปดนะครับ กระทั่งเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าห้าแปดหลังจากที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกตนจึงนำมาตรวจจึงได้รู้ว่าตนเองถูกรางวัลที่หนึ่งจึงพาแม่ของสามีมาแจ้ง ลงบันทึกบันทึกประจำวันนะครับ กับพันตำรวจโทจรูญเมืองมูลนะครับพนักงานสอบสวนเจ้าที่ตำรวจสภ.แม่ใจ ไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะนำไปขึ้นเงินต่อไป สำหรับเงินที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ตนจะนำไปทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่มาเข้าฝันบอกเลขนะครับ